สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะก็พัสดุนะคะมาจาก นี่นะ บุรีรัมย์นะคะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะคะค่าส่ง สามสิบเจ็ดบาทนะคะอันนี้เราสั่งเป็นของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะเราชอบมาก จะมาดูกันดีกว่าเราสั่งอะไรไป วันนี้เงียบเชียบมาก เงียบอะเงียบมาก มาแกะได้แล้วจ้ะ จ้ะ สักครู่สักครู่ ฮ่าฮ่าได้แล้ว เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราสั่งอะไรไป ไปดูกันเลยดีกว่า เห็นไหมเห็นไหม สวยอ่ะ ชอบ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด น่ารักชอบมากแพ็กเกจน่ารักอ่ะมีบุรีรัมย์ด้วย นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบสโมสรบุรีรัมย์นะคะก็อย่าลืมไป เอ่อ อุดหนุนสินค้าของสโมสรด้วยนะคะเพราะว่าราคาถูกมากนะ นี่นะคะ ถ้าเราก็ชอบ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 มากชอบจริงๆ นี่นะคะมันจะมีหลายแบบนะ wristband อ่ะอันละหนึ่งร้อยบาท อะไรเขียนว่ากูสิบสองก็คือ ผู้เล่นคนที่สิบสองคือ แฟนคลับนั่นเอง นะคะแค่ค่ะสวัสดีนะคะเราก็ไปแล้วนะ เฮ้ยนี่มันมีเขียนว่า เรามีเราด้วย โอเคค่ะสวัสดีนะคะแล้วก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย